น้องมื้อนี้สิพาป่นเห็ดจ้าเห็ดเห็ดอันหยังเกาะเห็ดฟาง ล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่หม้อ ย่างรสพี่น้อง ใส่พริก ดอกน้อยงามงาม จ้าเห็ด ป่นเห็ด อบได้ที่แล้วพี่น้อง มาเบิ่ง สุกพอดี ป่นเห็ดเฟียงจ้า เห็ดเฟียงกันพี่น้องบัดทีนี้สุกแล้ว เอาอั่น พริกใส่จ้า พริกกับเห็ดใส่พร้อมกันเลยเนาะ ป่นเห็ดจ้าป่นเห็ดเฟียง ซื้อเห็ดเฟียงมายี่สิบบาทพี่น้องได้หลายหลาย ดอกน้อยๆกำลังป่นแซ่บ ข้อยบ่มักป่นนั่น อั่นให้มันมุนปานใดดอกพี่น้องบ่ต้องตำแหลกดอกตำส่ำนี้ มันจั่งค่อยได้คุย น้ำปลาแดก ผงวิเศษพี่น้อง ซอยหอมใส่ก่อนพี่น้อง ป่นเห็ดเฟียงข่อย เสร็จแล้วพี่น้อง ป่นเห็ดเฟียงกับยอดผักกฐินผักกฐินเนี่ยข้อยก็เก็บมาอยู่ข้างบ้านแต่ว่าแตงซื้ออยู่เห็ดเฟียงก็ยี่สิบบาทจ้า ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วล่ะเนาะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวนำกันค่ะ ป่นเห็ดเฟียงซื้อเห็ดเฟียงมายี่สิบบาท ผักกฐินก็บ่ได้ซื้อเก็บอยู่ข้างบ้านพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน